สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะทรายค่ะ และนี่คือช่องแวร์ซายค่ะ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับการทำขนมอบ หรือการทำอาหารที่ค้นคว้าและรวบรวมเทคนิค อีกทั้งประสบการณ์ส่วนตัวของทรายนะคะ ที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนค่ะ และนี่คือช่วงใหม่ของช่องเรานะคะ wares sine the series of cake ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ ตอนค่ะ ในแต่ละตอนนะคะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำขนมเค้กค่ะ ที่ทรายได้รวบรวมมานะคะ แบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ในแต่ละตอนก็น่าสนใจมากๆนะคะ wares sine the series of cake เนี่ยจะนำเสนอผ่านช่อง YouTube ของทรายเนี่ยทุกวันศุกร์ค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องแวร์ซายเป็นครั้งแรก ก็ให้กำลังใจด้วยการกด subscribe นะคะ และกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดซีรีส์ตอนใหม่ๆ หรือคลิปการทำขนมของทรายคือ
นี่ค่ะ
อีพี ศูนย์ ค่ะ กับการแนะนำซีรีส์เรื่องการทำเค้ก ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะเป็นสไตล์กับการเรียนทำขนม แต่เป็นคลาสเรียนออนไลน์ในภาคทฤษฎีค่ะ ซึ่งจะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ประสบการณ์ส่วนตัวของทรายนะคะ ที่อยากจะนำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนในช่องแวร์ซายนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการฝึกฝนค่ะ ทุกคนนะคะ เรียนรู้จากหลักการเหล่านี้ละค่ะ เพื่อที่จะนำไปปรับแล้วก็ตอบข้อสงสัยจากสาเหตุที่เราทำขนมแล้วเกิดไม่ตรงปก หรือลักษณะที่ดีที่ควรจะเป็นสำหรับงานขนมอบของเรานะคะทรายอาจจะพูดถึงในภาพรวมของซีรีส์เรื่องนี้กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะจะมีทั้งหมด สิบสี่ ตอนค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับชนิดของเค้กและเนื้อสัมผัสของเค้กด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องของเค้กทรายเคยทำไปแล้วนะคะ ในช่วงแรกๆของการทำคลิปเลยนะคะ แต่ว่าซีรีส์เนี้ยจะละเอียดมากขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูหรือไม่ได้ชมตั้งแต่ อี พี แรกนะ สามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้ที่ playlist wares sine the series of cake ได้เลยค่ะ แล้วเรายังพูดถึงอะไรอีก เราจะพูดถึงวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเค้กนะคะ และเราจะรู้ถึงเนื้อเค้กค่ะ บัตเตอร์เค้ก ชิฟฟ่อนเค้ก สปันเค้กนะ มีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ต้นจนจบออกมาเป็นเค้กหนึ่งก้อนนะคะ เทคนิคการแต่งหน้าเค้กและการเลือกใช้แพคเกจจิ้งด้วยค่ะ จากที่เราได้รู้ถึงกระบวนการแล้วนะคะ ยังจะมีเทคนิคสำหรับเนื้อเค้กแต่ละประเภทด้วยนะคะ และไม่ใช่แค่เทคนิคที่จะทำให้เรานะ สามารถอบเค้กออกมาได้นะคะ จะยังมีวิธีการ พูดถึงการแก้ไขค่ะที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้นะ ซึ่งจะบอกสาเหตุว่าเพราะอะไรทำไมเราทำเค้กแล้วถึงได้ลักษณะที่ไม่ตรงปกนะคะ ก่อนจะจบซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ไว้นะคะแล้วเดี๋ยวทรายกลับมาตอบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรายละเอียดในแต่ละตอนกับ wares sine the series of cake สิบสี่ ตอนนะคะ นี่คือวิธีการเรียนรู้แบบออนไลน์ค่ะ แต่เป็นในภาคทฤษฎีเท่านั้นนะคะทรายอยากจะแบ่งปันทุกคนที่สนใจเรื่องการทำเบเกอรี่นะคะ และเป็นมือใหม่หัดอบค่ะ และทุกคนล่ะคะ อยากรู้ตอนไหนบ้างเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ก่อนจบคลิปนะทรายอยากจะฝากช่องทางการติดตามอีกหนึ่งช่องทางค่ะ เข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจ Waresine Baking Studio นะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดซีรีส์ตอนใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจทรายมาจนครบ หนึ่งพัน Subscriber นะคะ และนี่คือของขวัญค่ะ ที่ทรายอยากจะมอบให้กับแฟนๆที่รักช่องแวร์ซายทุกคนนะคะ แล้วพบกันอีกครั้งใน อี พี ถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมตลอดคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ